เจ้าไม่กลัวข้าจัดการพ่อเจ้าหรือยังไง
ใต้เท้าโปรดฟังข้าน้อยอธิบาย ใต้เท้าให้ไปสืบเรื่องนกพิราบเพียงอยากสืบให้รู้ว่าไทฮองไทเฮามีท่าทีต่อเสียนอ๋องอย่างไรแต่จากการตรวจสอบหน่วยองครักษ์ใต้เท้าคิดมากไป
จะแน่ใจได้อย่างไร
การบินของนกพิราบมีเส้นทางส่งข่าวเพิ่มขึ้นกระทันหันส่วนมากหลอกบินครึ่งทางจากนั้นย้อนกลับคล้ายทำเพื่อปกปิดเส้นทางที่แท้จริงนอกจากนั้นคนและม้าถูกเกณฑ์ไปนอกเมืองจำนวนมากคงทำเพื่อคุ้มกันเสียนอ๋องให้ปลอดภัย หากต้องการทำร้ายอย่าต้องกระทำให้มากความ
แม้จะเอ่ยเช่นนั้น แต่เป็นเพียงการคาดคะเนของเจ้า
เรื่องเสียนอ๋องเสี่ยงอันตรายใต้เท้าก็คาดเดาไม่ใช่เหรอ
ข้าจะเชื่อสักครั้งแต่เรื่องนี้ต้องได้ผลลัพธ์โดยไว
ใต้เท้าโปรดวางใจไม่นานข้าจะจับฆาตกรเบื้องหลังเรื่องนี้ให้ได้
รู้แล้วก็ดี คำสั่งย้ายคนไปชายแดนทะเลทรายใกล้ออกแล้ว เวลาของเจ้ากับบัณฑิตเหยียนเหลือไม่มากแล้ว
ไทฮองไทเฮา
หืม
หากพระองค์ไม่ลงหมากกระดานนี้ต่อเป่าหวนจะชนะนะพะยะค่ะ
ได้
ในเมื่อเป็นเช่นนี้ เป่าหวนจะทูลขอรางวัลจากพระองค์
เอาสิเจ้าว่ามา เจ้าอยากได้สิ่งใด
งานเลี้ยงอาทิตย์อุทัยครั้งนี้ได้รับเมตตาจากไทฮองไทเฮาให้เป่าหวนดำเนินการ งั้นเรื่องการเชิญแขกจะเป็นไปได้ไหมว่า ให้เป่าหวนตัดสินใจ <laughs> งานเลี้ยงทุกครั้งที่ผ่านมาแขกเรือมีแต่นักกวีแต่งกลอนผู้ขับร้องเสียงใส ครั้งนี้จะเชิญบุรุษมากสามารถสตรีรูปงามได้หรือไม่
เจ้าอยากเชิญผู้ใด ก็เชิญมาเถอะ ไปชอบพอสตรีบ้านไหนเข้าแล้วล่ะสิฮะ
<laughs> กระหม่อมขอบพระทัยไทฮองไทเฮา ข้าหลวงสุย นี่รายชื่อที่ท่านให้มาข้าเพิ่มรายชื่อแขกที่ได้รับเชิญเรียบร้อย
ขอบคุณเสนาบดีจาง
<laughs> หาไม่ได้วันหน้าเมื่อขอความเมตตาโปรดให้เกียรติกันบ้างเท่านั้น
เมื่อเป็นเช่นนี้ ผู้รู้จักศิลาชาติแดง ล้วนอยู่ในรายชื่อแขกงานอาทิตย์อุทัย ฆาตกรอยู่ในหมู่พวกเขา
ต้องตามหาฆาตกรจากกลุ่มคนพวกนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆ มิสู้ให้ฝ่ายฆาตกรมาหาเราเองเช่นนี้จะลดความผิดพลาดได้ ในตัวสตรีที่ตายไปล้วนมีจุดที่แต่งกายคล้ายกัน ทั้งยังถนัดบรรเลงผีผาเหมือนกัน หากข้าแต่งกายให้คล้ายพวกนาง ดึงดูดความสนใจเช่นนี้ฆาตกรย่อมลงมือพอถึงตอนนั้นพวกท่านก็บุกจับคาหนังคาเขา
ไม่ได้ อันตรายเกินไปเจ้าไปไม่ได้
ข้า
ไปเลือกจากธงหมิงมาสักคนแต่งกายให้เหมือนเป้าหมาย
ขอรับ
ไม่ได้ คีติการร้านทองหมิงคือชาวบ้านทั่วไปเราจะเอาชีวิตชาวบ้านไปเสี่ยงได้ยังไงอีกอย่างฆาตกรผู้นี้ลงมือโหดเหี้ยมหากเป็นอะไรขึ้นมาจะบอกครอบครัวพวกนางยังไง
เจ้าก็รู้ว่าอันตราย หากเจ้าเป็นอันตรายข้าจะทูลไทฮองไทเฮา มหาเสนาจางและบัณฑิตเหยียนว่าอย่างไร
คดีนี้เป็นข้าที่ยืนยันให้สืบต่อ หากข้าไม่ยื่นมือเข้ามาคงปิดคดีไปนานแล้ว บัดนี้ขาดเพียงขั้นสุดท้ายข้าควรรับผิดชอบจนจบ ขุนนางสืบคดีย่อมต้องให้ขุนนางหญิงไปเสี่ยงภัย ให้ข้านำชีวิตชาวบ้านไปเสี่ยงตายข้าทำไม่ได้
หากจะเอาตัวเองเข้าล่อก็ต้องดูด้วยว่าผ่านมาตรฐานไหม ต้องถนัดบรรเลงผีผาเจ้าเล่นเป็นเหรอ
โห ไม่นึกว่าฮูหยินจะมากความสามารถเช่นนี้
เป็นยังไงฝีมือข้าได้หรือไม่
ฮูหยินมีทักษะดนตรีที่ดี บรรเลงต่ออีกเพลงสิ
อืม ข้าเหนื่อยแล้ว เอาไว้เท่านี้ก่อน
เหนื่อยเกินไปหรือเล่นไม่เป็น ถึงยามขึ้นเวทีในงานอาทิตย์อุทัย ก็คิดจะบรรเลงไม่กี่วรรคแค่นี้แหละ
เออ ฮะ
อืม แม่เองอ่ะก็ไม่ได้เตรียมตัวให้ดี คิดได้ก็จะสอนแต่เรื่องสำคัญก็แล้วกัน ยามบรรเลงผีผา อาภรณ์เช่นนี้ก็ไม่เหมาะสม ควรใส่ชุดที่เย็นสบายหน่อย
คง ไม่ต้องทำเช่นนั้นกระมัง
สิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่เจ้าบรรเลงไพเราะหรือไม่ไพเราะ แต่บรรยากาศต้องถึงขั้น
อืม
ดูให้ดีนะ
อืม
เจ้าจับเป็นอยู่แล้วต้องเริ่มที่ ยืดขา ไขว้กัน ใช่ ค่อยๆนะ หมุนตัวหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆผ้าบินผ้าบินเจ้าดูนะกระโปรงพลิ้วไสวหมุนให้กระโปรงพลิ้วขึ้นมาโดดเด่น
ท่านแม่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 
ฮะ
ท่านนั่งลงบรรเลงได้ไหมเอาแต่หมุนไปหมุนมาข้ามองไม่เห็นวิธีบรรเลงเลย
โธ่เอ๋ย วิธีบรรเลงไม่สำคัญ ตรงนี้ต่างหากที่สำคัญดูให้ดีนะลูกยกมือขึ้นเหนือศีรษะ
อืม
นำลงมาจากด้านหลัง ท่าทางต้องมีเสน่ห์เย้ายวนเปิดหน้าให้ชัดตาข้ามองตาข้าใช้เสน่ห์ของสตรีดวงตาสำคัญที่ดวงตามองตาแม่
อืม
ถูกต้องจากนั้นนะระวังจุดนี้หมุนตัวอีกรอบ นี่ เห็นไหม
ฮะ
สั่นไหวทั้งตัว <laughs> ปกติแล้ว
ฮะ
สิ่งนี้ควรจะร่วงหล่นบนพื้นแล้วถึงจะถูกนะลูกนะ
โอ๊ยท่านแม่ท่านแม่ท่านแม่
ฮะ
ประเดี๋ยวค่อยร่ายรำท่านนั่งลงก่อนข้าเพียงอยากตั้งใจบรรเลงเพลง
โอ้ยเพลงน่ะไม่สำคัญสำคัญที่คุณภาพแม่เจ้าน่ะยามนั้นบรรเลงเพลงเพียงหนึ่งเพลงเท่านั้นคนเก่งที่แท้จริงไม่ต้องใช้เพลงที่สองด้วยซ้ำอีกอย่างพ่อเจ้าก็ไม่เคยอดทนจนถึงเพลงที่สองสักคราหนึ่ง <laughs>
ไม่ใช่ท่านแม่ ท่านหมายถึงอะไรกัน
โธ่เอ้ยเมื่อครู่ที่แม่สอนเจ้าสิ่งเนี้ยจบท่าย้อนกลับผีผาบุรุษเนี่ยอดทนไม่ไหวลูก
ท่านแม่ ข้าอยากเรียนรู้การบรรเลงเพลงเพื่อนำไปสืบคดี ท่านคิดว่าข้าจะเอาไปทำอะไร
<laughs> แม่ก็นึกว่าเจ้าอยากจะให้แม่สอนพวกความสุขเริงรมเสน่ห์ผีผาพึงใจไง
โอ๊ย ไม่ใช่ซะหน่อย
เอา
โอ๊ย
เฮ้ย
ท่านนะ ท่านรู้ไหมว่าแม่ข้าเอาแต่นึกถึงสิ่งใด หรือเพราะข้าออกเรือนแล้วทุกอย่างที่ข้าคิดทำหรือต้องวนอยู่กับการเอาใจสามีงั้นเหรอ
แม่เจ้าถูกส่งไปโรงละครตั้งแต่ยังเด็ก หัวหน้าโรงละครสอนพวกเราว่า ต้องรู้จักอดทนอย่างยิ่ง วางตัวให้ต่ำ เย้ายวนสนุกสนาน โชคดีที่พ่อเจ้าเมตตานาง ถึงทำให้ชีวิตนาง มีที่พักพิง ดังนั้นในสายตานาง ปลายทางที่ดีที่สุดที่จะทำเพื่อบุตรีได้ก็คือ หาคนดีมาคุ้มครองเคียงคู่
เช่นนั้นตามมาตรฐานท่านแม่ข้าย่อมไม่มีปลายทางที่ดีแน่นอน ข้าไม่ได้แต่งกับคนดี
นางเอ่ยกับข้าอยู่หลายครั้ง ยามอยู่ในวังหลวง ให้ข้าดูแลเจ้า นางสั่งข้าว่าห้ามให้ยม สามีของเจ้า ทำลายชีวิตเจ้า บัดนี้เจ้าปลอดภัยไร้กังวล นางก็วางใจแล้ว จึงคิดหาวิธีให้เจ้ารักษาตำแหน่งนายหญิงเอาไว้ อย่างมั่นคง
<laughs> ท่านแม่คิดเยอะไปแล้ว ตำแหน่งนายหญิงนี้ผู้ใดอยากได้ก็เอาไปเถอะ ข้าไม่ต้องการให้บุรุษมาปกป้อง ข้าหวังเพียงแค่ ได้เป็นสตรีที่เข้มแข็งยิ่งใหญ่ ปกป้องทั้งตนเอง และครอบครัวได้ ข้าเหยียนซิ่งได้เกิดในรัชสมัยที่ปกครองโดยสตรี เก๋ต้องใช้รูปลักษณ์ล่อลวงคน เพียงแต่ว่าตอนนี้ ข้าต้องการการแสดงผีผาเพื่อดึงดูดผู้ชมล่างเวทีทุกคนไว้ให้ได้
เมื่อครู่เจ้าว่า ใช้เพื่อสืบคดีหรือ
ข้าต้องการแสดงผีผาที่ร้านหลิวซางเพียงแค่หนึ่งเพลงเท่านั้น